มาค่ะ <laughs> อะไรคะพี่คะอย่าเสียงดังค่ะ แปะแปะแปะ
ท่าชัดท่าชัดท่าชัด
พี่แอร์เชิญค่ะ
แล้วถ้าเราไม่อยู่ล่ะ
อ๋อ พี่บอกว่าเกิดทัน
อ่ะคนต่อไป
พี่เอื้อยเชิญค่ะพี่เอื้อยหน่อยเข้ามาใกล้ๆดูก่อนนะคะ
อะไรอะมาช่าเหรอ เอา
โอเค
ชี้ฉันสองรอบแปลว่าอะไรครับรอบหลังมีอย่างนี้แล้วชี้มาด้วย
เชิญค่ะ พี่หญิงพี่หญิงจ๋า ดูพี่เอื้อยเลยนะจ๊ะ
สวย
ดูดีเชีย
แพรแพรแพร
มาพี่แพรยังได้รับ
มาอยู่ตรงกลางเธอมาตรงกลางหน่อยค่ะมาตรงกลางหน่อย
เลือกอยู่แล้ว ยังไงนะคะ ค่ะปึ๊บ
มาช่า
ฉันว่าตอบไม่ถูกหรอกมันยาก
ยากค่ะนะฮะยากมาก
พี่แพร
ทวนท่าสิคะทวนท่า
ทวนก่อนนะ
คืออะไรคะคืออะไรคะคิดว่าอะไร ส
สี
ี
และอะไรคะ ซอ
ควายมันอยู่คำไหนครับพี่มันอยู่ตั้งคำแรกเหรอ
สีควายสีซอแล้วไงต่อคะ ให้ควายแล้วไงต่อคะ ให้ควายฟังนะคะเพราะนั้นคำนี้คือคำตอบที่ว่า
สีซอให้ควายฟัง
โอเคถูกต้องค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ทีมซอนรับไป10 คะแนนเต็มค่ะเต็มค่ะสีซอให้ควายฟังค่ะ เอาล่ะหนักใจแล้ว
เรามา